คือมันมีความเข้าใจแบบ เหมือนพลิกความเข้าใจ ไปอีก
ว่าไง
เหมือนกึ่งเข้าใจกึ่งงงค่ะคือเข้าใจด้วยสมอง แล้วก็พอจะ เห็นทางค่ะ คือฟังไฟล์เสียงค่ะแล้วก็มีความเข้าใจ อันหนึ่งว่า เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ย ติดหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ คือที่อ้อยเคยรู้สึกว่าเวลาเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือว่ามาปฏิบัติที่วัดนี้หรือว่ามานั่งอยู่กับองค์หลวงตาค่ะมันจะเหมือนแบบว่า เข้าสู่ รู้หนึ่งเดียวธรรมชาติได้ง่ายเหมือนแบบติดลมบนนะคะไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ปล่อยแล้วก็จิตเข้าเป็น หนึ่งเดียว ที่ผ่านเวลาเดินที่นี่เดินจงกรมอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่นิดนึงที่ว่ายังคาอยู่หรือยังแตะอยู่เหมือนเป็นขยะกากอยู่นิดนึงที่ทำให้ ไม่ได้อิสระ 100% นะคะ มันยังมีอะไรอยู่นิดนึงแล้วแต่แรกก็สงสัยเรื่องนี้ว่าอะไรสิ่งนั้นที่มันอยู่นิดนึงที่มันยัง มีคาอยู่ มันไม่ลื่นไหลอิสระอะค่ะ เราไปเข้าใจว่ามันคือตัวสติเพราะว่าเข้าใจว่าสติเราต้องมีเราถึงจะ สัมผัสรู้หนึ่งเดียวธรรมชาติได้แล้วก็คิดว่าสติมันเป็นสังขารตัวสุดท้ายของ โลกสมมุติอะค่ะ ที่ยังเชื่อม สิ่งนั้นอยู่คราวนี้ พออ้อยฟัง ปลายเสียง เลยเข้าใจว่าอันนี้ค่ะมันเป็น18มงกุฎค่ะ <laughs> มันไม่ใช่สติจริงๆค่ะมันเป็นเหมือนว่าเราเคย เข้าสู่สภาวะแล้ว พอเรามาที่นี่แล้วเรารู้สึกถึงสภาวะนั้นปุ๊บเนี่ยสภาวะนั้นเนี่ยคงจะดับไปแล้วในขณะจิตนั้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่อ้อยไม่รู้แล้วก็ ลึกๆคงจะมีพยายามช่วยตัวเองที่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติที่จะเชื่อมต่อกับหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและให้มัน ต่อเนื่องเพื่อที่จะมองเห็นสังขารโดยใช้ หนึ่งเดียวกับธรรมชาตินั้นเป็นฐานในการเห็นสิ่งที่เป็นสังขารนะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราไปแตะแล้วเรานึกว่าเป็นสติแตะอยู่กับสิ่งนั้นแล้วคาอยู่เนี่ยกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าตัวตั้งของผู้ที่กำลังปฏิบัติ และก็จำลองเอา ธรรมชาติหนึ่งเดียวนั้นที่รับทราบได้ใน ขณะจิตนั้นแต่ว่า ยืดมันออกมาเนี่ย ตัวที่ยืดออกมาเนี่ยกลายเป็นของจำลองแต่จำลองได้ละเอียดและต่อเนื่องจากตัวแรกมากค่ะโดยเอาตัวไปแปะไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ สงสัยมาโดยตลอดว่ามันเหมือนมีขยะกากอะไรอยู่นิดนึงมันมีอะไรอยู่นิดนึงเนี่ยค่ะที่ไม่ลื่นไหลเนี่ยมันก็คือตัวตั้งของผู้ที่ หวังหรือพยายามจะเลี้ยงสภาวะนั้นเอาไว้เป็นที่พึ่งอะค่ะ หลวงตา <laughs> ก็พลิกความเข้าใจนี้ก็แล้วก็เลยได้คุยกับอาจารย์อาทิตย์นะคะแล้วอาจารย์อาทิตย์ก็ตกปุ๊บ แบบ <laughs> ชัดเจนมากเลยค่ะก็คือว่าอาจารย์อาทิตย์ขอถ่ายทอดสิ่งที่อาจารย์อาทิตย์พูดนะคะอาจารย์ก็บอกว่า โดยมากคนเราเนี่ยพอ สัมผัสสิ่งที่เป็นวิมุตติแล้วเนี่ยแล้วเวลาสัมผัสมันแค่ขณะจิตหนึ่งคืออ้อยไม่ค่อยเข้าใจไอ้เรื่องขณะจิตเนี่ยอ้อยไปเข้าใจว่า ด้วยความไม่รู้อ้อยรู้สึกว่าจิตเราหรือความรับรู้ของเราหรือตัวอะไรของเราเนี่ยมันเป็นเส้นยาวอะมันเป็นแบบความต่อเนื่องแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแบบ มันเป็นแบบเกือบดับเกือบดับตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันความไม่เข้าใจอันเนี้ยอ้อยถึงเอาไปนึกว่าสติแล้วก็ไปต่อเนื่องกับ สภาวะวิมุตติแล้วพยายามจะให้มันต่อเนื่องยาว โดยไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากขณะจิตเดียวแล้วก็จบ ค่ะรับทราบก็รับทราบแล้วก็จบก็เป็นอันใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความเข้าใจอันนี้ที่ รวมๆที่จาก คุยกับอาจารย์อาทิตย์แล้วก็ฟังฝ่ายเสียงเนี่ย เลยเห็นว่ามันไม่มีพระนิพพานอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่มีกาลเวลาที่เป็นหมายถึงว่ามีรออยู่ข้างหน้าที่เราจะทำไปเพื่อไปถึงคือการพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนพูดเดิมๆกับสิ่งที่หลวงตาก็ได้สอนพวกเรามาโดยตลอดนะแต่ว่าความเข้าใจมันไม่อย่างนี้ ค่ะอันนี้ความเข้าใจนี้มันคือมันไม่มีอะไรข้างหน้าเพราะ มันจบเลยไปไม่ถูกเลยค่ะ มันทำอะไรไม่ได้ไปเลยค่ะ ก็ ลองค่อยๆใคร่ครวญดูว่า เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่อาจารย์อาทิตย์อธิบายก่อนนะคะว่าสภาวะนั้นเนี่ยพอคนเราเข้าถึงแล้วเนี่ย ก็จำลองมันขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสิ่งนั้นแล้วก็ให้เห็น สังขารอยู่ข้างหน้าซึ่งเหมือนเป็นทางผ่านของผู้ปฏิบัติทุกคนที่พบตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของจริงเพราะว่าเหมือนกับอ้อยที่บอกว่ามีอะไรแตะอยู่เนี่ยเหมือนตัวดูดกระจกอะค่ะที่เป็นกลมๆใสๆดูดกระจกนะคะ มันดูดสิ่งที่ไม่มีไม่ติดมันร่วงค่ะแต่ว่ามันดูดติดได้แล้วมันคาอยู่อย่างที่เรารู้สึกได้เนี่ยแม้กระทั่งน้อยนิดหรือไงก็ตามแสดงว่ามันต้องมีที่ให้เกาะ โดยลอจิกโดยตรรกะมันต้องเป็นอย่างนั้นแสดงว่าอันนั้นต้องไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วแล้วก็แต่อ้อยก็บอกว่าแต่มันแบบเข้ามาในนี้ก็รู้สึกสงบ สงัดแล้วก็แบบ แล้วเราก็อยู่กับสิ่งนั้น ท่านก็บอกว่าอยู่กับสิ่งนั้นไม่ได้หรอกก็แสดงว่าพี่อ้อยเนี่ย จำลองสภาวะนั้นได้เหมือนมากเหมือนกระจกใสที่ขัดสะอาดจนมองออกไปนอกสวนนี่ก็เหมือนสวนอยู่กับเราแต่จริงๆมันมีกระจกแล้วมันถึงดูดไอ้เนี่ยติด ถ้าของจริงอ่ะมันดูดไม่ติด ก็เลยได้ถึงบางอ้อว่าโอเคไอ้ที่แตะอยู่อย่างนั้นมันคือตัวตนของเราที่ ทำเนียนใสมากเลยค่ะเป็น18มงกุฎที่เนียนสุดๆเหมือนกระจกใสอะค่ะ แล้วก็ พอเข้าใจไอ้ตรงนี้ก็ นั่งมันก็เหมือนสมองอันนี้ก็สมองมันก็ประมวลว่าถ้าไม่มีพระนิพพานอยู่ข้างหน้าแล้วมันหมดที่ไปมันหมดที่ทำมันไม่ได้ทำอะไร ก็เลย ถามอาจารย์สรุปอาจารย์ที่ว่าเอ๊ะอย่างนี้พี่ก็คงทำอะไรไม่ได้อะนะมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าถ้ามันรับรู้มันก็คือสังขารหมดแม้กระทั่ง รู้ความเงียบมันก็จบไปเป็นสังขารสังขารเนี่ย ก็ในที่สุดมันก็คงไม่มีอะไรเลยนะคือไม่มีแม้กระทั่งวิมุตติ มันเหมือนแบบรับรู้ได้แต่สังขารอย่างเดียวอะค่ะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติจากนี้ไปมันก็เลยคิดว่าอ๋อมันก็คือ ถ้าจะไปดูดกระจกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันก็เลยได้แต่เห็นสังขารอย่างเดียว คือ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ คือได้แต่รู้สังขารสังขารสังขารแล้วก็คงแบบไปรู้วิมุตติก็คงไม่ได้อะก็คือมันรู้ได้แค่แบบขณะจิตนั้นแล้วก็ไอ้ตัวที่รู้ก็เป็นสังขาร แล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็เลยมีแต่สังขารอย่างเดียวเลย เนี่ยค่ะหลวงตา ที่เข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่าการทำอ่ะยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้คือสมองและความเข้าใจอ่ะแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องลองดูว่าถ้าไม่มีตัวดูดกระจกหรือว่ามีอะไรแตะอยู่นิดนึงเนี่ยมันจะทำไงเมื่อคืนก็เลย ลองไปเดิน แล้วก็แบบ ลองแบบว่าไม่มีไอ้ตัวดูดกระจกแล้วก็มันก็จะรู้สึกถึงความเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติพอรู้ปุ๊บเราก็เลยเห็นในตัวสังขารที่รู้แต่ไม่เลี้ยงต่อ ไม่เลี้ยงต่อหรือไม่เอาสติไปเกาะอันนั้นเป็นฐานที่ตั้งนะคะแล้วก็ เลย มันก็ใกล้เคียงอันเดิมมากแต่มันอิสระกว่าอันเดิม มันนิดนึงที่ต่างกันค่ะ คืออันนี้มันอิสระหมดเลย อันนั้นมันมีอยู่นิดหนึ่ง แต่ใกล้เคียงมากค่ะ สภาวะก็คือสว่างหมายถึงว่า อิสระไม่มีขอบเขตมีความเงียบ แต่มันไม่คาความเงียบแล้วอะค่ะ มันก็เลยลื่นไหลเป็นอิสระ กว่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วก็มันจะมีบางแวบที่รู้สึกว่ามันค่าเท่ากันนะคะหลวงตา คือแบบว่า มันค่าเท่ากันหมดเลยมันอันเดียวกันหมดเลยมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่รับรู้ได้ก็คือสังขารหมดแต่ว่ามันไม่มีแบบ มันยังไงก็ไม่รู้หลวงตารู้ก็รู้ไม่รู้หรือว่าอะไร มันเท่ากันค่ะแต่ว่าไอ้ที่รู้สึกนั้นตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแล้วค่ะหลวงตา ค่ะครับขอบพระคุณค่ะ
ก็คือขอชมเชยจริงๆจากใจที่ว่า ยากนักน้อยนักที่คนที่จะสังเกตเห็นตรงนี้ได้ที่ ตับอ้อยพูดเนี่ย ที่ว่ามันผ่องใสยิ่งนัก มันไม่มีติดไม่ยึดอะไรเลย แต่เมื่อไปเดินจงกรมแล้วไปอยู่กลางแจ้ง มันไปเดินจงกรมกลางแจ้งเดินไปเดินมา มันสังเกตเห็นอาการนิดนึงมันระคายเคืองในจิต มันเหมือนกับ จิตเนี่ยมันไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนตัวดูดกระจก อันเนี้ยคือมันเห็นจิตที่ยังยึดมั่นถือมั่นยังมีผู้ยึดมั่นถือมั่น เนี่ย ไอ้ตรงนี้ยากที่สุดเลย ยากเป็นที่สุดของที่สุดแล้วตรงนี้ ที่เห็นผู้เสวยได้ ว่ายังมีผู้เสวยอยู่ แม้แต่นิดหนึ่งน้อยหนึ่งปรมาณูหนึ่งที่ยังเสวยกับอะไรอยู่เนี่ย มันเหมือนมีไอ้ตัวเนี่ยที่ไปดูดกระจกติดทั้งที่กระจกเนี่ยมันใสจนแทบจะเดินชนได้เลยเพราะว่ามันมองไม่เห็นว่ามีกระจก แต่มันรู้ได้ว่า มันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เป็นทุกข์ไม่มีอะไรที่ทำให้กังวล ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้ยึดติด กระจกมองไม่เห็นเพราะมันใสมากเหมือนกับอากาศเลย เดินชนได้เลย แต่มันสังเกตเห็นว่ามีตัวดูดกระจกอยู่นิดนึง มองไม่เห็นกระจกแต่มันมีตัวดูดกระจก คือมันเห็นอาการของใจที่ยังติดยังอาลัยอาวรณ์เยื่อใยอาลัยอาวรณ์สิ่งใดอันนั้นเนี่ยตัวสำคัญ เช่น จิตมันยังคิดถึงคำนึงถึงพระนิพพาน แต่ตอนที่ยังไม่รู้เลยพระนิพพานคืออะไร แต่จิตมันโหยหาคิดถึงคำนึงถึงพระนิพพาน อันเนี้ยแสดงว่า มันจิตเนี่ย มันไปยึดถือพระนิพพานไว้แล้วในอนาคต แต่มายึดในปัจจุบันแต่นิพพานในอนาคตกาลเวลาในอนาคตแต่มายึดในปัจจุบัน มันมองไม่เห็นนิพพานแต่มันเห็นตัวดูดกระจก บางที มันว่างไปหมดเลย มันไม่มีอะไรเลย ไม่ติดอะไรเลยว่างไปหมด แต่ทำไมไอ้สภาวะอย่างเงี้ย มันเหมือนกับมันค้างอยู่ ไอ้สภาวะที่ว่างไปหมดเนี่ยมันเหมือนค้างนาน เฮ้ยเพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไรค้างได้ไง ถ้ามีอะไรค้างได้แม้แต่ความว่างค้างได้ ความสว่างยิ่งนักทำไมจิตของเราสว่างยิ่งนักจิตเราผ่องใสยิ่งนักทำไมจิตเรามีปัญญายิ่งนักค้างหมดเลยเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงว่าทำไมจิตเราผ่องใสยิ่งนักจิตเรามีปัญญายิ่งนัก จิตเรารู้แจ้งยิ่งนัก ค้างหมดเลย ค้าง แล้วก็เรานิพพาน เราใกล้นิพพาน ค้างหมด ไอ้เนี่ยถ้าโหยหาคำนึงถึงคิดถึง สิ่งใดแล้วรู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ในใจนาน มันว่างนานเหลือเกิน มันเบานานเหลือเกิน มัน รู้สึกว่ามันไม่ยึดติดอะไรนานมากเลยมันความสภาวะที่ไม่ยึดติดมันค้างนาน แสดงว่ามันรู้ขา มันขารู้ อันเนี้ยไอ้ที่รู้ขาขารู้เนี่ยขารู้แจ้งขาสติขาสมาธิขาปัญญา แล้วก็ขาปัญญาญาณขาปัญญาวิมุตติ มันขาไม่ได้แต่มันทำไมมาคาอยู่ในใจเราได้ เนี่ยอันเนี้ย ยังสังเกตเห็นได้นี่คืออันเนี้ยคือสุดๆแหละ ที่สุดของที่สุดแหละยอดเยี่ยมมาก น้อยคนที่จะสังเกตออก ถ้าทำใดมีผู้เสวย แค่เพียงจุดหรือต่อมหรือแค่ธุลีเดียว นั่นคืออวิชชาตัวใหญ่ ที่หลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่นไว้โตไว้กวอาจารย์ใหญ่แล้วหลวงตามหาบัวยาสมโนท่านกล่าวไว้ มันไม่มีอะไร ที่ค้างไว้ไม่มีอะไรที่ลอยเด่นค้างคาไว้ แม้แต่จิตบริสุทธิ์ก็ไม่มีที่จะลอยเด่นค้างคาไว้ได้ ถ้ามันมีอะไรลอยเด่นค้างคาไว้หรือแต่มีแต่นิพพานในใจเราค้างไว้ในใจเรา ของปลอมทั้งหมดไม่ใช่ธรรมแท้ ธรรมแท้ไม่มีอะไรค้างไว้ในใจและไม่มีใจที่ว่างเปล่าบริสุทธิ์ค้างไว้
ต้องอะไรจะเป็นตัวเครื่องอยู่ของสติอะฮะหลวงตา
ไม่มี
ไม่มีเครื่องอยู่ของสติเลย มีอะไรก็รู้อย่างเดียว มีอะไรก็ รู้
ไม่มีสติก็รู้ว่าไม่มีสติ มันรู้ว่าตอนไม่มีสติ แต่ถ้า มีสติรู้อยู่คาอยู่นั่นแหละคือไม่มีสติ
อ๋อ เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเครื่องเลี้ยงสติไม่มีเครื่องอยู่ของสติเลยสิฮะหลวงตา ถูกไหมฮะ
ถ้ามีเครื่องอยู่นั่นแหละคือสตินะติดแล้วก็ติดสตินั่นแหละ
คือบ้านของสติ อ๋อ อ๋อ ถ้ามีเครื่องอยู่ของสติก็คือไอ้ตัวค้างนั่นแหละ
ใช่
เพราะมันพยายามจะเลี้ยงสติให้เป็นสาย
ใช่
ซึ่งมันไม่มีอย่างนั้นนั่นคือของปลอมเพราะสติคืออะไรรู้ปุ๊บมันก็รู้อะไรปุ๊บรู้รู้
ใช่ ใช่
เข้าใจแล้วนะ ไม่มีเครื่องอยู่ของสติ
ใช่ เมื่อไม่มีเครื่องอยู่ของสติก็ไม่มีเครื่องอยู่ของสมาธิไม่มีเครื่องอยู่ของปัญญาไม่มีเครื่องอยู่ของธรรม ไม่มีเครื่องอยู่ของนิพพาน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีก็คือไม่มีไม่มี แม้แต่ความไม่มี ถ้าความไม่มีมีคุณค่าต่อใจ นั่นคือความมี
ค่ะ มันไม่มีแม้กระทั่งความไม่มี เพราะว่าไอ้ความไม่มีคือการให้ค่าของใครบางคน ใช่ไหมหลวงตา
ใช่
มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะหลวงตากราบขอบพระคุณที่สุดเลยนะ